ยุคนี้ไม่ว่าอะไรก็แพงแพง รายได้ไม่ขึ้น ค่าตัวไม่ขึ้น แต่ค่าครองชีพขึ้นเอาขึ้นเอา เงินเก็บก็แทบจะไม่เหลือ แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาลงทุนกัน ต้องบอกว่าไม่ว่าจะยังไงข้าวของจะแพงขนาดไหน แต่เมื่อมีรายได้เข้ามายังไงก็ต้องแบ่งกันเก็บแบ่งกันออมกันเอาไว้บ้าง วันนี้ว่าของแพงแล้ว วันข้างหน้ายิ่งไม่รู้ว่าของจะแพงขนาดไหน จะใช้เงินหมดวันนี้แล้วลำบากวันหน้าคงไม่ใช่เราแน่ๆดังนั้นเมื่อตัดสินใจอดออมวันนี้ก็ต้องมาดูกันต่อค่ะว่าเราจะเอาเงินที่ยอมอดไปลงทุนในอะไร เพื่อให้เงินสามารถสู้กับเงินเฟ้อได้ โดยเฉพาะการลงทุนในกองทุนรวม อาร์ เอ็ม เอฟ และ เอส เอส เอฟ ที่ต้องใช้เวลาลงทุนระยะยาว ดังนั้นการเลือกลงทุนในกองทุนที่เหมาะสำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงได้ ต้องการเพิ่มโอกาสในการลงทุน แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องการความมั่นคงในการลงทุนด้วย การเลือกลงทุนในบริษัทที่เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคมนาคม เช่นรถไฟฟ้า สนามบิน หรือว่ากลุ่มสื่อสาร อย่างเช่นบริการเครือข่ายสัญญาณไร้สาย หรือกลุ่มโครงสร้างพื้นฐานที่มีการกำหนดค่าเช่าชัดเจน ที่มีสัญญาเช่าระยะยาว ซึ่งในช่วงเศรษฐกิจดีจะมีการเติบโต รายได้ดี สามารถปรับขึ้นราคาได้โดยไม่กระทบความต้องการซื้อ เพราะสามารถไปลงทุนในธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะเป็นขาขึ้นหรือลง ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ทุกวัน เช่นธุรกิจเสาส่งไฟฟ้า ท่อก๊าซ โรงไฟฟ้า และรัฐบาลยังเปิดทางให้ผู้ประกอบการที่ลงทุนสามารถปรับขึ้นราคาได้ ก็เป็นการลงทุนที่น่าสนใจค่ะนอกจากนี้ทั่วโลกยังมีความต้องการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานอีกมาก โดยประเทศกำลังพัฒนาก็เน้นการลงทุนโครงการใหม่ๆ ส่วนประเทศที่พัฒนาแล้วก็เน้นลงทุนเพื่อซ่อมแซมและปรับปรุงโครงการเดิม รวมถึงการแสวงหาพลังงานทางเลือกเพิ่มขึ้น เพื่อให้การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวกับไฟฟ้าและพลังงาน มีความสำคัญมากขึ้น รู้แบบนี้แล้วพอจะนึกออกกันแล้วใช่ไหมคะว่า กองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ ที่มีรูปแบบการลงทุนที่ช่วยสู้กับเงินเฟ้อนั้น มีหลากหลายกองทุนด้วยกัน แต่ที่แน่ๆคงหนีไม่พ้นกองทุนเปิด B Global Infra อาร์ เอ็ม เอฟ และ B Global Infra เอส เอส เอฟ ที่เน้นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานทั่วโลก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตของเรา จึงเหมาะกับการลงทุนระยะยาวนอกจากนี้เพื่อให้มีวินัยในการลงทุน การลงทุนอย่างสม่ำเสมอเพื่อเฉลี่ยเงินลงทุนก็เป็นอีกวิธีที่ช่วยกระจายความเสี่ยง แถมยังทำให้เราไม่ลืมการลงทุนอีกด้วย สำหรับผู้ที่สนใจจะลงทุนกับ BBLAM หากเป็นลูกค้าของธนาคารกรุงเทพอยู่แล้ว สามารถเปิดบัญชีหรือซื้อขายกองทุนได้ง่ายๆผ่าน Bangkok Bank Mobile Banking นอกจากนี้ยังสามารถเปิดบัญชีกองทุนรวมออนไลน์ และทำธุรกรรมซื้อขายสับเปลี่ยน รวมถึงการสั่งซื้อหน่วยลงทุนโดยหักบัญชีเงินฝากแบบถัวเฉลี่ย ดี ซี เอ กองทุนรวมของ BBLAM ได้โดยตรงผ่านแอปพลิเคชัน BF Fund Tranding หรือ บี เอฟ ที สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ BBLAM สาขาธนาคารกรุงเทพหรือผู้สนับสนุนการขายที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้